สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ แลงนี้มาพามาชมบรรยากาศนาข้าวนะคะ นี่คือข้าวถอกเต็มที่แล้วค่ะ เหมือนมีฝนพายุมานะคะ ข้าวกะล่ม
Oh no!
สิเกี่ยวจั่งใดน้อคือล่มจั่งซี้ นี่ค่ะ ข้าวที่หว่านก็จะมีงานหนึ่งนะคะ เพราะว่าเถ้าแก่เพิ่นให้เฮ็ดแค่งานหนึ่งนะคะ อีกงานหนึ่งก็จะเป็นข้าวหยอดหลุมค่ะ เพราะว่าดินอยู่นี่ก็บ่ค่อยดีปานใดนะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศยามแลง เสียงปลาบ่อน ปลาบ่อนในป่าเขา นี่นะคะ บรรยากาศนาข้าว ยามแลงของเรา งามบ่พี่น้องพวก มีคนยืนเฝ้านำเด้สองคน หุ่นไล่กานะคะ แบบอิสานดั้งเดิม อิสานเฮาแต่เก่าแต่ก่อนนะคะ นี่นะคะ ก็จะพาพี่น้องมาชม เพื่อผู้ใดคิดฮอดบ้าน เนาะเนาะค่ะเนาะ ค่ะ จะมีน้ำไหลลง น้ำก็จะมี น้ำก็จะมีอยู่ในทุ่งนา ตลอดแล้วแต่ว่าเราสิปล่อยออกหรือว่า เก็บไว้นะคะ นี่ค่ะ ลมแบบลมหมดเลยนะคะ ลมใกล้จะหมดแล้วนะคะ เพราะว่าฝนก็ตกมาเรื่อยๆ แต่มื้อนี้บ่ตกนะคะ แต่ตกอยู่ดอกค่ะ ตกยามมื้อแลง นี่ค่ะ ลมหมดเลย นี่มาฝั่งนี้ก็จะเป็น ข้าวหยอดหลุมนะคะ พอถอกออกแล้วก็จะแนมเห็นเป็นข้าวก็ก็สวยอยู่นะคะ แต่ว่ามันห่างโพดนะคะ ค่ะ บรรยากาศทุ่งนายามแลงของเรา นี่ค่ำแล้วนะคะพี่น้อง แต่ว่ายังแดดแดดแดดจ้าเลยค่ะ เขาก็แบบถอกถอกเต็มที่แล้วนะคะ เต็มที่มากเลย นี่ค่ะ พาพี่น้อง ชมบรรยากาศหน้าเขาซื่อๆเนาะค่ะเนาะ ชมบรรยากาศในสวน นี่ค่ะ หน้าหยอดหลุมก็จะประมาณนี้นะคะ ตึ๊ด ตรงนี้ก็จะเป็นสวนฝรั่งคือเก่าแหล้วเนาะค่ะ แต่ว่ามื้อนี้ก็จะ เห็นดอกแคหลายไหมค่ะ เบิ่งพู้นค่ะ แบบดอกแคแบบหลายแรง ก็เลยว่าจะเก็บดอกแคนำ นี่นะคะ พี่น้องแนมเห็นบ่มัน แสงแดด แสงแดดแยงตาปะน้อ มันจะเก็บแต่อันโตต่ำๆมันนะคะ อันสูงๆเราก็จะไม่เก็บนะคะ เพราะเราเก็บไม่ถึงค่ะ แต่ก็สิเก็บอยู่ดอกค่ะ เสียดาย นี่นะคะ แบบต่ำๆเราก็จะเก็บอันต่ำๆเพิ่นนะคะ ค่ะ นี่นะคะ แบบหลายแห้งค่ะ ก็สิแนมบ่เห็น ก็เลยถือเก็บจั่งซี้เอาแหละ อืม นี่ค่ะ นี่ค่ะ ผึ้งเพิ่นก็มาผสมเกสร อุ้ยแบบหลายหลายมากเลยมาเด้อค่ะ มาเก็บดอกแค มาถึง นี่ค่ะ ผึ้ง ผึ้งเพิ่นก็มา หั่นค่ะ หลายหลาย สงสัยฮังอยู่แถวนี้ นี่ค่ะ แบบสวยๆ ค่ะ คลิปนี้กับพาพี่น้องย่างเบิ่งบรรยากาศ นาข้าวยามแลงนะคะ ข้าวถอกแล้ว ถอกเต็มที่แล้วนะคะ ตอนนี้ก็ล่มแบบล่มบ่เป็นท่าเลย ค่ะ กะ พาย่างเบิ่งข้าวแล้วก็ พาเก็บดอกแคนะคะ นี่ค่ะ ดอกแคที่เก็บได้ค่ะ ได้กระทกโลกสองหน่วยค่ะ มันหล่นค่ะ คลิปนี้ก็ฝากพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อค่ะ อย่าลืมกดติดตามนำเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ